นี่ดีครับขอดูใบอนุญาตหน่อยนี่ฮะ ข้างหลังขนอะไรมาอ๋อก็ขนมาเขาเดมันทั้งนั้นเลยมาจากไหนมาจากปากครับแล้วจะไปไหนไปพุงเข้าไม่ได้อะมันแผลบเลยอย่างงี้ต้องจับพี่จะบ้าเหรอจากปากไปพุงเนี่ยผมขนมาร่วมยี่สิบปีแล้วพี่อะไรมันมันเข้าไม่ได้ ก็วิ่งทุกวันนะผมไม่เคยโดนจับเลยแต่วันนี้ต้องจับจับข้อหาอะไรขนมันไปพุงไม่จะทําอะไรอย่างนี้ต้องจับไงไม่จะจับได้ยังไงกูบอกแล้วไงมันมันเข้าไปไม่ได้มันไม่ผิดกับเส่นทีเข้าไปไม่ได้ไม่ผิดด้อย่ามึงเขียนอะไรมึงยาวกูใช่ไหมอ่ะไม่พี่แต่พี่มีเหตุผลมึงยาวคือเส้นนี้ผมขนมาผมไม่เคยเจอพี่เลยพี่มีเหตุผลไหมมีพี่มาจากไหนมาจากปากจับปลาใครวุ้นเส้น วุ้นเส้นอะไรวะ,ะ,ะจะไปไหนเนี่ยไปต้นขาครับเปิดดิเปิดน้ำมันทั้งนั้นเลยเอาก็น้ำมันไงพี่เอาเข้าไปไม่ได้ ที่จะบ้าเรอไม่เอาเข้าผมจะขี่ยังไงต้องจับอะไรม,มันนี่เข้าไปไม่ได้ใช่มันเทศไม่ได้มันแก้วไม่ได้สับป,ปะรดอ่ะได้มันสับป,ปะหลังไม่ได้แหววได้ช้างได้มาฮะงงกัไหมไม่งงควายหน้ามัน หน้าก็เอาเข้าไปไม่ได้บ้าไปแล้วสมื่ก่อนมันเข้าได้อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เขาห้ามเขาว่าใครไม่ไม่พี่อะใครไข่ตซาสันไข่ว,วะไข่ตซาตสาันไข่ตซาสนในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชัว